อ่าสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับติ๊งโน้ตครับ
ครับ
วันนี้อยู่ที่ไหนครับวันนี้
อยู่ที่พิมายครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
มาเกี่ยวข้าวครับ
ดูเกี่ยวข้าวหรือเปล่าครับ
มาดูครับ
มาดูรถใช่ไหมครับอ๋อนู่นไงครับ โอ้
กล้วยกำลังออกป่าเลย
สวัสดีครับมอสครับทำอะไรครับวันนี้ครับ
สวยงามครับ สวยงาม
<laughs> นี่ครับวันนี้เราก็อยู่ที่พิมายนะครับ เรามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ
มีฝาเลยรถ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่พิมายครับ
ไม่ใช่ครับตรงนี้ครับ
บ้านสำโรงครับ
บ้านสำโรงใช่ไหมครับ
ใช่ด้วย สำโรงสำขี้
สำโรง
ไกลนี่นะครับไกลนี่นะครับ
ไปทาง ศาลาประชาคมครับ